สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆมาดู โรงงานผลิตไข่ของใหม่นะคะ ก็คือโรงงาน เป็ดไข่นั่นเองนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใหม่ด้วยนะคะ เป็ดที่ใหม่เลี้ยงในสวนในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีจำนวนอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะคะ ซึ่งไหมนำซื้อมาเลี้ยงเนี่ย ไหมไม่ได้คาดหวังว่าจะผลิตไข่ขายนะคะ แต่ว่านำมาผลิตไข่เพื่อกินในครัวเรือนเท่านั้นเองนะคะ เป็ดชุดนี้เป็นเป็ดที่ใหม่ซื้อมาจากเพื่อนของใหม่อีกทีนะคะ ก็คือว่าเขาลองเลี้ยงเป็ดดูแล้ว แล้วก็อัดหัวอาหารแล้ว แต่ว่าเป็ดมันไม่ยอมไข่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงขายเป็ดออกเพื่อที่จะให้คนนำไป ลงเชือดเพื่อที่จะไปฆ่ากินนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ใหม่เสียดายเป็ด ใหม่ก็เลยอยากจะมาลองเลี้ยงดูด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ เผื่อเขาอาจจะออกไข่ แต่ถ้าเขาไม่ออกไข่อย่างน้อยเขาก็สามารถผลิตปุ๋ยที่จะใส่ผักในสวนให้กับเราได้นะคะ และจากการทดลองเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติเลี้ยงแบบปล่อยดูนะคะเพื่อนๆ ผลที่ได้ออกมาปรากฏว่าเป็ดไหมเริ่มไข่แล้วนะคะตอนนี้ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าเป็ดจะต้องกินหัวอาหารเท่านั้นถึงจะไข่ก็ ไม่เป็นความจริงแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าไหมได้ลองพิสูจน์แล้ว ไหมลองเอารำข้าวให้กับมันนะคะ ก็คือปรากฏว่าตอนนี้ไหมเลี้ยงไปได้สองเดือนเป็ดไหมเริ่มออกไข่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไหมจะมาให้อาหารเป็ดนะคะสำหรับอาหารเป็ดที่ส่วนของไหมให้เนี่ยก็คือมันจะมีส่วนผสมของ เอ่อ รำนะคะรำสอง
ก็ถ้วย
มีอาหารปลา อาหารปลาดุกนะคะ ที่เราใช้เลี้ยงปลาดุกนะคะ ประมาณสองกำมือ
แล้วมือนะคะ
บางครั้งเราก็จะใช้กล้วยกล้วยสุกนะคะ หรือว่าเป็นเศษผัก นะคะ เศษผักเศษ อาหารที่เหลือจากห้องครัวของเรา เราก็จะนำมาให้เป็ดของเรากินนะคะ อันนี้คือเป็นอาหารที่ใหม่ใช้ในการเลี้ยงเป็ดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอล้าง เศษอาหารเก่าออกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามีเศษอาหารเก่าติดอยู่เนี่ยเป็ดมันจะไม่ค่อยกินนะคะ เพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามันอาหารมันเสียนะคะ แล้วก็ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะใหม่ก็จะเอา อาหารที่ใหม่เตรียมลงมาจากข้างบนนะคะ มาเทให้เป็ดกินนะคะ นี่ส่วนประกอบก็อย่างที่ใหม่บอกนะคะ ก็คือใหม่ใช้ลำ นะคะสองถ้วยนะคะเพื่อนๆ ใช้ลำสองถ้วยแล้วก็ ผสมหัวอาหารประมาณ สองกำมือนะคะสำหรับเป็ดสี่ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโรงงานผลิตไข่ของใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆไปเก็บไข่นะคะ ไม่ได้ลงมาหลายวันนะคะ ตอนนี้ก็ คิดว่าไข่เป็ดก็น่าจะมีพอสมควรแล้วนะคะ ปกติเป็ดของใหม่สี่ตัวเนี่ยเขาจะไข่คือประมาณ สองวันเนี่ยเขาจะไข่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟองนะคะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าไข่เป็ดของใหม่วันนี้ได้กี่ฟอง เรามาเก็บไข่กันนะคะ โอ้ไข่เป็ดอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง นี่นะคะ อันนี้คือไข่เป็ดนะคะเพื่อนๆ ไข่เป็ด เป็ด เป็ดไข่ที่ใหม่เลี้ยงไว้สี่ตัวนี่นะคะ ฟองที่หนึ่งนะคะ อันนี้ฟองที่สอง นี่สองฟองละ มีตรงไหนอีกบ้างเนี่ย เดี๋ยวไปลองหาดู เป็ดมันจะไข่ไม่ค่อยเป็นที่นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเดินหานิดนึงนะคะ นี่อันนี้ฟองที่สองนะคะ ฟองสองฟองแล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆ ใหม่ไม่ได้ลงมาดูหลายวันนะคะ แล้วก็โอ้อันนี้ฟองที่สามนะคะ เอาสี่แล้วค่ะ เออฟองที่สี่แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู มีอีกไหมคะเนี่ย แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นกล้วย กล้วยสุกที่เราตัดลงมาไว้ให้เขาบางทีก็ตัดมาเป็นเครือแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเขาจะทยอยสุก เป็ดก็จะทยอยกินไปเรื่อย ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คืออันนี้คือหมายเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองหาดูว่าแถวๆพงหญ้าแถวนี้มีบ้างหรือเปล่านะคะ ไข่เป็ดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่จะลองหาดูก่อนเผื่อเขาอาจจะไข่ซ่อนไว้แถวๆนี้ก็มีนะคะ เพราะว่าเราปล่อยเขาไข่ตามธรรมชาตินะคะ มีไหมเนาะ เออ โอเค ไม่มี มีตรงไหนอีกบ้างไหมเนี่ย เออ อ๋อ อันนี้อีกหนึ่งฟองนะคะ นี่ โรงงานผลิตไข่ของเรานะคะ วันนี้ได้ไข่กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้ได้ไข่ทั้งหมดห้าฟองนะคะเพื่อนๆ เป็ดเขาก็จะไข่ไว้บริเวณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหานิดนึงนะคะ เผื่อมีใบมงใบไม้ปกหรือปิดไว้นะคะ นี่นะคะ ว่าเขาไข่ไม่เป็นที่ เขาอยากไข่ตรงไหนก็ไข่นะคะ เป็ดที่นี่ <laughs> อันนี้เราเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ อาหารหลักๆก็จะเป็นเศษผักเศษอาหารที่อยู่บนสวนของเรานะคะ แล้วก็ จะมีในเรื่องของ กล้วยนะคะ ที่เราให้เสริมๆไป แล้วก็จะมีอาหารปลาดุกประมาณสองกรัมนะคะ ผสมกับรำ รำข้าวที่เราเหลือจากการสีข้าวนะคะ เพื่อนๆ รำนี้ก็จะประมาณ สองถ้วยนะคะ แล้วก็เอาผสมน้ำให้กับเขานะคะ นี่ โรงงานผลิตไข่ของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ก็คือเรา เลี้ยงเป็ดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ต้นทุนในการเลี้ยงก็ไม่ได้แพงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราได้ เป็ดเขาไข่ให้เราทุกวันนะคะ ทุกไข่สองวันครั้ง หรือว่าไข่ทุกวันก็ได้ คือแล้วแล้วแต่เวลาที่เขาไข่นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้คือเราไม่ต้องเก็บไข่ไปใส่ตู้เย็น เพราะว่าเราสามารถเก็บไข่สดๆกินได้ทุกๆวันนะคะ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น อันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตแบบพอเพียงของเราที่เราทำผสมผสานอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้า ใหม่จะนำสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก เพื่อนๆก็ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามและรับชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ